อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีนะครับเนาะ ของ เมืองของจังหวัดลำพูนเฮานะครับเนาะ จะเป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่ง เนี่ยยิ่งขวายมาก็คนเริ่มมา สักการะบูชานะครับเนาะมาอ้อนมาขอโชคขอลาภกันนะครับเนาะ ครับ จะเป็นอย่างนี้เกือบถึงวันนะครับเนาะ นี่นะครับบริเวณโดยรอบนะครับเนาะ ของอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เนาะ เป็นที่สงบครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจยามเช้ายามแลง จากัน โดยรอบ ครับ มีที่เปิดขายเตียนขาย สวยขายดอกไม้ขายพวงมาลัยนะครับเนาะ อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีนะครับเนาะเปิดว่าตั้งอยู่ ไอ้แยก ห้องโก้คูบานะครับเนาะโก้คูบา ด้านหลังของ อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีนี่ก็ จะเป็นตลาดสดนะครับเนาะตลาดสดเป็นห้องตลาดสดหนองดอกทางตะวันออก ก็เป็นโต้รุ่งเป็นอาหารโต้รุ่ง คืนก็มีตลาดผักนะครับเนาะข้างตะวันตก นี่จะเป็นตลาดผักเนาะ เป็นตลาดผักในขายก็เมื่อคืนเหมือนกัน สัก7 โมง 8 โมงมาแอวได้นะครับมาซื้อหัวซื้อผักซื้ออย่างไปขาย เป็น เป็นการขายส่งเหมือนกันนะครับเนาะ